วันนี้มาโปรโมทช่องนะครับ ช่องที่จะโปรโมทนั่นก็คือ นะครับ น่าจะรู้กันแล้วนะครับ KizKatz
เป็นอะไรไปเหรอ
infinity นะครับ ใช่ไหมวะ ไม่รู้นะครับ เนี่ย infinity เนี่ย ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ
ผิดแล้วล่ะ
สองคนเนี้ยนะครับ
ผิดแล้วเหรอ
คนนี้
ฉันไม่คิดแบบ
นะครับ มันก็คนไทยกันหมดเลยนะครับ
ทุกคนก็สามารถเล่นฟุตบอล
มันก็ subscribe เร็วนะครับ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็ขอให้
ถึงจะรู้สึก
มา subscribe กันนะครับ
เพราะว่าไม่มีโรงเรียนเอเรีย ถึงสนุกกับฟุตบอลจากหัวใจได้
ดูนะครับเรามาอันนี้ดูนะ อันนี้ดูนะครับ ดู เดี๋ยววิธี ขอไม่ไหนนะจะขอนะครับ
เคยเป็นเอฟซิลอนกับเจเนซิสได้ ไม่ใช่เหรอ และตอนนี้ นายก็มาอยู่ที่นี่
ก็บ๊ายบายนะครับ